โอ้มันเป็นอย่างนี้เขาฟื้นฟูไม่ผ่านเขาไม่ไปรายงานตัว
อืม
มาไม่ไปกินยาตามหมอสั่ง
ครับ
เขาคืนตัวให้ดำเนินคดีพอคืนตัวไปตามตัวก็ไม่เจอก็ต้องออกหมายจับทิ้งไว้อะเนี่ยคดีเก่าแหละจับให้จับตัวไปฟ้อง
ครับ อืม อ๋อ
จับตัวไปฟ้องข้อหาเสพ
ครับ
นะบางท่านก็อาจจะเข้าใจผิดคิดว่าจบไปแล้วมันไม่ใช่นะครับ
อืม ไม่ใช่นะอืม
เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อประกันตัวไปแล้วก็ต้องดูแลบุตรหลานให้มาเข้าสู่คือ
กระบวนการ
ครับมัน
อืม
คือเขาถูกบังคับไง
นะฮะ
บังคับเนี่ยก็ต้อง ก็คือเขาว่าบังคับเนี่ยมันไม่ใช่สมัครใจอ่ะ
ครับ
<laughs> ก็ต้องช่วยกันดูครับ
ถ้าสมมุติว่าไม่เป็นผู้เสพนี่แหละ
ครับ
แล้วไม่ได้ถูกตำรวจจับด้วย
โอ้สมัครใจไปบำบัด
เอออย่างนี้ได้ไหมฮะ
โอ้ได้เลยครับ
ครับอืม
ตามสถานพยาบาลต่างๆที่เขาว่าไว้นะครับก็ไปได้นะครับ
ครับ ครับ อ่า
เนี่ยมันจะมีสถานบำบัดหมายความว่า สถานพยาบาลโรงพยาบาลสถานพยาบาลสถานพักฟื้น
อืม
นะที่เขาประกาศไว้นะครับเนี่ยเขาจะบอกไว้หมดเลยว่าไปตรงไหนตรงไหน
ครับ นี่บางท่านกลัวว่าเอ๊ะถ้าเข้าไปที่โรงพยาบาลเดี๋ยวเขาไปแจ้งความตำรวจว่าเอ้ยเราเสพยาบ้าอย่างนี้
โอ้ไม่
ไม่มีนะ
ไม่มีไปสมัครใจไปมาบำบัดนะฮะเขาก็เข้าสู่กระบวนการผมก็พาไปหลายคนนะฮะ
อ๋อ อ๋อ อือฮะครับผม
พาลูกหลานไปหลายคนก็ คือไปหาหมอนะฮะแต่ว่ามาพบตำรวจหน่อยให้ตำรวจรับรู้ว่าเผื่อกลัวลูกหลานจะไม่เชื่อฟัง
ครับ อ่า
อ้าวผมก็รับรู้
อ่า อ่าอ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> ก็เป็นการขู่ไว้หน่อย
ขู่ไว้หน่อยเออดีเหมือนกัน
<laughs> พ่อก็พามา
ครับ
เอาก็พาไปสิให้สารวัตรรับรู้ด้วยเลยจ้ากลัวเขาไม่เชื่ออ้าวก็ได้
อ่า <laughs> อ่า อาจจะ
รับรู้ไว้เดี๋ยว
อ่า
ถ้าไม่ไปหาหมอแม่ก็พาไปไง
โอ้ดีครับอย่างนี้
ก็ดีฮะก็ช่วยกันดูหลายๆทางนะครับ
ฮะ ครับ
นี่ข้อหาเสพนะพี่
ทีนี้อยากจะทราบอีกว่า ครั้งแรกเนี่ยบำบัดผ่าน
ครับ
นะฮะก็ชะลอฟ้อง
ชะลอฟ้องไว้ครับ
นะฮะหลังจากนั้นอีกสัก2-3 เดือน4-5 เดือนถูกจับอีกแล้ว
ถูกใจเวลา
ข้อหาเสพเหมือนเดิม
อ๋อ
อย่างนี้ ถ้าทำเหมือนเก่าไหมฮะหรือว่ายังไง
ทีนี้เขาจะมีการตรวจสอบนะครับ
ครับ
บางคนเนี่ยข้อหาแรกอยู่ระหว่างฟื้นฟูไปเนี่ยยังไม่เรียบร้อยถูกจับคดีอื่นเนี่ยนะถูกจับคดีอื่นหรือว่ามีโทษอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องปุ๊บเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็ถือว่าไม่อยู่ในหลักเกณฑ์ที่ต้องเข้ารับการฟื้นฟูก็ให้ไปฟ้องเลย ให้นำตัวไปฟ้องเคยมี
อืม ครับ
อยู่ระหว่างฟื้นฟูแต่ว่าถูกจับในคดีอื่นขึ้นมาอีกปุ๊บเนี่ยเพราะนั้นไม่อยู่ในหลักเกณฑ์มันมีหลักเกณฑ์หลายอย่างอยู่นะครับ
ครับ อืม ครับ
อย่างเช่นตัวอย่างว่าเสพด้วย เจอโพยหวยด้วย
อ่า ครับ
เสพด้วยถูกจับปืนด้วยอันนี้ก็ไม่เข้าข่ายของฟื้นฟูเพราะการฟื้นฟูเป็นกฎหมายเป็นคุณไง
อืม อืม ครับ
กฎหมายเป็นคุณถ้าเกิดถูกจับพร้อมอาวุธปืนในวันเวลาเดียวกันปุ๊บเนี่ย
อืม
ส่วนแล้วคือข้อหาเสพต้องไปฟ้องเลยฟ้องศาลแขวงนะฮะฟ้องศาลแขวงควบคู่ไปกับดำเนินคดีไปกับเรื่อง
อืม ครับ
อำนาจศาลแขวงควบคู่ไปกับคดีอื่นที่ต้องหา
แล้ว
ไม่ต้องเข้าฟื้นฟู
ครับ
บางคนกลับชอบอีก
<laughs> เพราะไม่ต้องไปฟื้นฟูเออ
เมื่อ ขออนุญาตนะเพราะว่ามันบ้านี่ก็ต้องเล่าให้ฟังเรื่องจริงบางคนสารวัตรผมไม่อยากไปฝึก
เออ เออ
มีข้อหาอื่นให้ผมบ้างไหมผมไม่มี
เอออ๋อคือ
ไม่ได้
ถ้าทำความผิดหลายอย่างเนี่ยทำความผิดหลายอย่างเนี่ย
ไม่เข้าข่าย
ไม่เข้าข่าย
เพราะว่า
นะ
ผมมีข้อหาอื่นด้วยนะเอาหน่อยไหมไม่ได้ไปฟื้นฟูคืนมันจะไปเอาทำไมปะโถมันเขากฎหมายเป็นคุณอยู่แล้ว
อ่า ครับ
ไปฟื้นฟูกินยาขับปัสสาวะออก
อ่า
เท่านั้นเองไม่มีอะไรมากมาย
ครับ อ่า
บางคนว่าอยากจะปรับ
ครับมา
มีลูกเล่นเยอะเหลือเกินนะ
<laughs> หาข้อหาอื่นให้ผมหน่อยเออ
ผมอยากถูกจับข้อหาอื่นนะผมอยากจะปรับเลยแต่ผมไม่อยากไปฟื้นฟูโอ้ยนี่ชี้โพงกระลอกบ่าก็มันเป็นความจริงผู้ปฏิบัติเจอไง
เออ ครับ อืมครับแสดงว่า
แต่
ถ้าจะฟื้นฟูถ้าจะฟื้นฟูนี่ต้องข้อหาเดียว
ทำให้ไม่ได้ ข้อหาเดียวเสพอย่างเดียว
อ่าเสพอย่างเดียวนะฮะ
เสพอย่างเดียวล้วนๆเลยครับ
ครับไอ้ที่ว่าเจอกันบ่อยๆเลยเนี่ยก็คือ ขี่มอไซค์
ขี่มอเตอร์ไซค์
ขับรถแล้วถูกจับตรวจปัสสาวะเจ้ออย่างเงี้ยอันเนี้ย
โอ อันนี้ ได้ปรับแน่
อันนี้
ข้อหาก็คือขับรถขณะเสพ สิ่งของมึนเมาสิ่งของมึนเมาหรือเสพยาเสพติดนะฮะเสพยาเสพติดนี่เป็นพรบจราจร
ครับ ครับ อย่างนี้ไปฟื้นฟูได้ไหมฮะ
ถ้า ไม่ได้เลยเป็นศาลจังหวัดฝากขัง
ไม่ได้แล้วอืม ครับ
ประกันตัวฝากขัง4 ครั้ง ใช่ว่ามอเตอร์ไซค์กับรถยนต์
อืม
มันก็ปรับไม่เหมือนกันนะฮะ
ครับผม
ถ้าเป็นรถโดยสารเนี่ยหนัก
ครับ
ติดคุกด้วยนะฮะถ้าที่ผ่านมาเนี่ยรถบรรทุกก็โดนรถบรรทุกเนี่ยฐานศาลจำไม่รอนะฮะ
อ๋อ หมายถึงว่า หมายถึงว่าเสพยาเสพติดแล้วไปขับรถที่มีผู้โดยสาร
ใช่ ใช่แล้ว
ขับรถโดยสารเงี้ยนะ
รถใหญ่ขึ้นเนี่ยโดน
อ่าครับ
ขับรถโดยสารรถทัวร์บ้างรถบรรทุก10
อ่า
ล้อบ้างเนี่ยถ้าตามพรบขนส่งเนี่ยโดนหนักแน่นะเพราะนั้นก็พึงไม่แบบพึงสังวรนะครับเดี๋ยวท่านจะคิดว่าเป็นเรื่องสนุก
ครับ อ่า อันนี้ไม่ปรับนะฮะ <laughs> อันนี้ต้อง อ่า อ่า
โดนจับแล้ว
ครับ
เจอหลายคนนะครับ ต้องอุทธรณ์กันวุ่นวายหมด
อ๋ออุทธรณ์ก็คงยากนะ <laughs> ผมมองนะเพราะว่า
ก็หาเหตุอุทธรณ์กันก็ดีกว่าไม่ทำก็บอกเอ้าก็ว่ากันไป
เออ ครับ อืม
เลิกกันนะครับพี่น้องทั้งหลาย
ครับ อ่าใช่แต่ถ้าขับไอ้รถมอเตอร์ไซค์ของส่วนตัวรถส่วนตัวนี่ก็อาจจะได้รับการ
<laughs> รักกันชอบกัน ครับ เมตตาบ้าง
เมตตาบ้างนะฮะ
แต่ว่าถ้าเกิดโดนจับอีกซ้ำสองก็โดนเหมือนกันนะ
อันนี้
<laughs> บวกเลยโทษบวกเลยนะครับ
<laughs> เรียก เรียกว่าไม่เข็ดหลาบ
ไม่ใช่หลับ
ไม่เข็ดหลาบ
เคยมีจับ
ครับอืม
มันเจออีกก็ศาลบวกเลยฮะ
ครับ นี่อยากจะทราบไปถึงข้อหาอื่นบ้าง
โอ้ข้อหาอื่นที่
ข้อหา
เจอกัน
ครับ
ก็คือครอบครองธรรมดาเนี่ยนะฮะว่ากัญชาไว้ในความครอบครองยาบ้าไว้ในความครอบครอง
ครับ ครับผม อ่า
ยาไอไว้ในความครอบครอง
คือยังไม่ได้เสพ
ยังไม่ได้เสพ
ครับแต่อยู่ที่ตัวแหละ
ก็ อยู่ที่ตัว
อ่า
อยู่ตามมอเตอร์ไซค์บ้างกำไว้ที่มือบ้างกระเป๋าเสื้อบ้างกางเกงในบ้าง
อ่าครับ ครับ ครับ
ยัดเข้าไปในร่างกายบ้างอมไว้บ้าง
อ่าอ่า
ใส่รูหูบ้าง
อ่า
ไว้ใต้ลิ้นบ้าง
โอ้โหสุดยอด
ยัด ไว้ในช่องคลอดบ้าง
เอออ่า
ไว้ในทวารบ้างยัดเข้าไปโอดสุดยอดที่จะซ่อนไว้ก็ถือว่าครอบครองนะครับติดไว้บนฝ่าเท้าบ้าง
โอ้เออ ครับ โอ้โห
เอาไว้ตามรองเท้าบ้าง ใส่แฮนด์มอเตอร์ไซค์บ้างค้นบ้านเจอบ้าง
เออเนี่ยโอ้โห
เออ
นี่เยอะแยะมากมายเลยเนี่ย
เอาไว้บนจุกผมบ้าง
โอ้โห
ใส่ปากกาเหน็บไว้ตามเสื้อตามตะเข็บเสื้อตะเข็บกางเกงล้วนแต่ครอบครองนะครับ
อืม อ่า
ที่ว่าการครอบครอง ถ้าปริมาณมันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดก็ถือว่าครอบครองเพื่อจำหน่ายนะครับ
อ่า อันนี้ข้อหามันจะต่างกันละ
แล้ว ใช่ไอ้ครอบครองก็มันมีวิธีคือนับเม็ด
นับเม็ด
ยาบ้า15 เม็ดขึ้นไปโดน
ก็คือถ้าเป็นยาบ้าเนี่ย15
นะแล้วก็ปริมาณ
เม็ดขึ้นไป
10ปริมาณสารเสพติดวัดเกินก็โดน
ครับ อ่า
ครอบครองเพื่อจำหน่ายทีนี้การข้อหาครอบครองมันก็ไม่มีอะไร มากมายแต่ครอบครองเพื่อจำหน่ายเนี่ยโทษเท่ากับจำหน่ายนะครับ
โทษโทษหนักโทษหนัก
ทีนี้ไอ้ข้อหาจำหน่ายเนี่ยคือข้อหาโลกแตกที่มี
เดี๋ยวผมถามนิดนึงว่า
ครับ
เออผมเคยเจอจำเลยเนี่ยบางคนเนี่ย
ครับ
เขาก็โดนจับนะฮะโดนจับแล้วก็พบยาบ้าอยู่ในตัวเขาเนี่ย16 เม็ด นะฮะ16 เม็ดเขาก็บอกว่าไอ้16
ครับ
เม็ดเนี่ยเขาเอาไว้เพื่อเสพเองเขาไม่ได้ไปขายใคร
ครับ
แล้วมาจับเขาได้ยังไงว่า
มันเป็นข้อสันนิษฐานของกฎหมาย
เนี่ยต้องอธิบายให้ท่านผู้ฟังฟังด้วยหน่อยว่า
เป็นข้อสันนิษฐานของกฎหมายคือเราก็ไม่อยากจะตั้งข้อหาแบบนั้นแต่คือท่าน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็อย่าพก <laughs> อย่าพกเกินด้วย
<laughs>
แต่มันข้อสันนิษฐานของกฎหมายนะครับ
ครับก็คือว่าถ้าเกิน15 เม็ดขึ้นไปเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่ามีไว้เพื่อจำหน่าย
ครับ
นะฮะถ้าไม่ถึงก็ครอบครองอย่างเดียว
ครับแต่ถ้ามีพฤติการจำหน่ายมีการล่อซื้อบางคนมีเม็ดเดียวบางคนขายไปเม็ดหนึ่ง
อ่า นี่ ครับ
เหลืออีกเม็ดหนึ่งเอาไว้ขายคนอื่นเจอสองข้อหานะฮะ
อ้าวอันนี้
จำหน่ายแล้วก็เอาไว้เพื่อจำหน่ายโอ้
ถึงแม้อยู่ในตัวเม็ดเดียวก็จริง
ครับครับ มีพฤติการในการขายมันมีพ่อค้ารายย่อยกับรายใหญ่ไง
มีพฤติการ ครับอืม
ทีนี้ว่าข้อหาจำหน่ายบางคนว่า มีผู้ต้องหาบางคนเขาไม่เข้าใจว่า ผมให้เขาเฉยๆผมไม่ได้เอาตังค์มาเลยสารวัตรเนี่ย
อ่า เออใช่ใช่
ตั้งข้อหาผมว่าจำหน่ายได้ยังไง
เออ
เขาไม่เข้าใจข้อกล่าวหาเราต้องอธิบายคำว่าจำหน่ายตามกฎหมายยาเสพติดนั้นก็คือจำหน่ายคือ
ครับ ครับ
ฟังนะครับ
ครับ
ขาย
อืม
ก็คือซื้อขายธรรมดาแหละครับเอาเงินไปของมานะ
อันนี้ ครับผม
จ่าย ก็ ให้เขาไปอ่ะจ่ายนะจ่ายแจกก็ใช่เอา
ครับ แจกโดยไม่ต้องมีอะไรเป็นผลตอบแทนอ่า
มา แจกอ้าวแจกคนละเม็ดคนละเม็ดคนละเม็ดไปทำงานแน่โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
อ่า อ่า อันนี้คือจำหน่ายนะฮะ
จ่ายก็คือเอาให้พ้นตัวจ่ายไปนะ
ครับ
มันเป็นภาษาไทยเป็นความหมาย จำหน่ายจ่ายแจกให้และแลกเปลี่ยนให้
อืม
ผมให้เขาไปผมให้เขาไปผมไม่อยากเอาไว้ผมให้เขาไปแทนที่จะกดลงชักโครกก็จะเผาไฟทิ้งเอาไปให้คนอื่นเขาซะก็ถือว่าเป็นจำหน่ายนะฮะ
อืม อืม อ่ะ <laughs> ผิดเลยเนี่ย
มันผิดตรงนี้แหละ
เออ
แล้วก็เพื่อนแบ่งมา
อ่า
ผมปันให้เพื่อนผมกลายเป็นจำหน่ายนะครับแลกเปลี่ยน
อืมอ่า ครับ
ผมไม่ได้ขายทวัดผมเอาหมวกเข้ามาแล้วผม แลกบัตรเครดิตผมแลกโทรศัพท์เขาเงินมันมีเบอร์แบงค์ไม่มีจับผมจำหน่ายได้ไง
อืมอ่า เออ
ข้อหาจำหน่ายจ่ายแจกให้และแลกเปลี่ยน
ครับ
เหมือนแลกเปลี่ยนกันก็ ผิดแล้วนะครับ
ผิดนะฮะ
ให้ก็ผิดแลกเปลี่ยนก็ผิดแจกก็ผิด
อืม
เพราะนั้นแล้วพวกเนี่ยเราคือเป็นสิทธิของผู้ต้องหาว่าเขาจะต้องเข้าใจนะครับ
อืม
เข้าใจข้อกล่าวหาแล้วเขาจะให้การยังไงบางคนก็เขาอาจจะไม่เข้าใจก็คือต้องอธิบายเขาทราบว่าโอ้มันผิดหรือผิดสิมันผิดอย่างนี้นะ
อืม
บางคนก็คิดว่าไม่เป็นไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นถ้าเจอก็อย่าไปแตะอย่าไปต้องนะครับ
อือฮึ
จะทิ้งได้ทิ้งไปอย่าไปฝากให้คนโน้นฝากให้คนนี้อย่าไปยุ่งนะครับมันเข้าข่ายหมดเลย
เดี๋ยวมันจะ ผิดข้อหาอื่นด้วย
มันเข้าข่าย
อืม
เป็นข้อหาจำหน่ายแล้วโทษหนักนะ
อ๋อใช่
โอ้ครับ
แล้วถ้าเกิดว่า ตรวจปัสสาวะแล้วพบนะฮะ
ครับ
แล้วอยู่ในตัวอีกหนึ่งเม็ด
อ๋อ
อย่างนี้ถือเป็นผู้เสพไหมฮะ
เป็นกฎหมายเป็นคุณ
อ๋อ
เอาไปบำบัด
ครับ
ใช่
อย่างนี้ก็ส่งบำบัดเหมือนกันอืม
ใช่ครับถ้าบำบัดฟื้นจบเลยครับ
ครับ
เม็ดเดียว
อืม เม็ดเดียวนะ
เสพด้วย
อ่าแต่ไม่มีพฤติการจำหน่าย
และที่ว่าจำ ไม่มีแล้วผมมีข้อหาจำหน่ายตามหมายจับจำหน่ายเม็ดนึง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เสพด้วย มันผมก็
อืม
หลงไปฟ้องศาลแขวง ไหลไปถึงศาล เขาทำความผิด
อือฮึ
ครั้งเดียวกันทั้งจำหน่ายเพื่อนเม็ดนึงแล้วก็เสพด้วยเอาไปฟื้นฟู
สอง ครับ ครับ อืม
ผ่านปุ๊บโอ้น้องคนนั้นดีใจใหญ่เลยข้อหาจำหน่ายก็ไม่ต้อง
อ๋อ
<laughs>
เออ
ก็มันคือสมัยนั้นทำคดีขยายผลคือเราก็ดูว่ามัน
ครับ
เอาน่าจะไปฟ้องก่อนอะไรเงี้ย
อืม
มันจำหน่ายแค่เม็ดเดียวนะแต่จริงแล้วกฎหมายเขาเขียนไว้ชัดเจนแล้วผมหละหลวมเอง
ครับ
<laughs> ไหลไปถึงอัยไปถึงศาลเลย
<laughs> ถึงศาลเลย
<laughs> ศาลบันเดียวกันเลยโอ้ได้ฟื้นฟู
เออ ครับ
โอเคเล่าสู่คุณฟังนะเพราะว่าบางทีมันก็
มี ครับ อืม
ตรวจสอบก็มีหลายคนกลั่นกรองว่า
ครับ
บางข้อหานี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะแต่ก็มันอยู่ใน
อืม
กระบวนการยุติธรรมดูปุ๊บแล้วก็ ไม่มีใครเสียหายนะก็คือน้องก็ได้ประโยชน์จากการนำไปฟื้นฟู
ครับ
อ๋อเห็นหน้าก็โอ้ผมเกือบติดคุกแล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งโดนเลย
<laughs> เออ
เขาได้อานิสงส์จากการฟื้นฟูนะครับนี่คือข้อดีของเขาอย่าไปถามหาคนอื่นเพิ่มเลย
อ๋อ อ่าฮะ นะ <laughs> ใช่
<laughs> อยากจะปรับโอเคครับ
ที่ไปข้อหาผลิตน่ะผลิตเลยอันเนี้ยมีประสบการณ์อะไรผมมีประสบการณ์ในการพบคดีเลย
โอ้
นะฮะคืออย่างนี้ครับสารวัตรมีผมเป็นทนายขอแรงนะฮะปรากฏว่ามีจำเลยเนี่ยเขาก็ขอแรงศาลเขาขอแรงให้ไปช่วยเหลือให้ไปให้คำปรึกษาอะไรเขาเนี่ยนะฮะ
อ่า ครับ ครับ
ก็ปรากฏว่าเขาปลูกต้นกัญชา
โอ้ผลิตโดยการปลูกโอ
<laughs> ไว้ในบ้าน้ ไว้ที่บ้านแล้วปลูกแค่ต้นเดียว
ปรับมือนึงนะ
ป <laughs> ลูกแค่ต้นเดียว
อืม
นะฮะปลูกต้นเดียวในบ้านแล้วเขาบอกว่าปลูกไว้เพื่อที่เอาไว้ใส่อาหารอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ทีนี้วันนั้นตำรวจไปก็เจอเลยครับปลูกในบ้านโดนข้อหา
อืม
ผลิต
ผลิตใส่กระถางด้วย
นะ <laughs> นั่นแหละครับ
บางคนก็บอกว่านกมันคาบมาครับสารวัตรนกมันคาบมาทิ้งไว้ข้างบ้านผมมันก็ขึ้นมาเอง
เออ ครับ <laughs> เออ เออผมไม่รู้มันต้นอะไรใช่ไหมเออ
เออไม่รู้แต่ว่า
เออ
คุณไปพรวนดินทำไมอ่ะ
เออ
<laughs> ไปพ
นี่
พรวนดินแล้วก็มีทางเดินมาอย่างดีนะก็นั่นแหละของเขาก็ปลูกไว้เขาโทษนกไงอยู่ในป่าข้างบ้านน่ะ
นี่ ครับ อ่าเนี่ย เนี่ย นี่เจอข้อหาหนักเลยนะเนี่ยนี่ผลิตเลยนะฮะ
ผลิตปลูกนะกัญชาหรือว่าท่านจะปรับไปหมื่นนะปลูกต้นหนึ่งผมจับ
อ่า ครับ อืม
คดีมีคดีต้นเดียว
ครับ
นานแล้วที่จะเอาปรับหมื่น
อืมอ๋อท่านจับหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย
ผมจับ
คดีนะ
ผลิตหมายความว่าเพาะ
อ่า อ่า
ปลูก
ครับ
นะเพาะก็คือเอาเม็ดมายัดลงดินเอาน้ำรด
ฮะ
<laughs> นกคาบมาก็ไปพรวนดินให้มันก็ถือว่าเป็นการปลูก
วันนี้ก็ ครับ
ทำขึ้นมาทำนี่ก็คือทำยาเสพติดขึ้นมาผสม
อืม ครับ
เอาแป้งตำใส่เอายาบ้ามาผสมนะครับ
ครับ
ปรุงนะ
อืม
ต้องมีส่วนผสมปรุงแปรสภาพ
นะ
เปลี่ยนรูปสังเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์นะ
ครับ
ให้หมายรวมถึงการแบ่งบรรจุหรือรวมบรรจุด้วยอันนี้แหละข้อหาแบ่งบรรจุเนี่ย
อืม
กำลังพิจารณาอยู่ว่าการที่ซื้อยาบ้ามา1ถุง200เม็ดเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็มาตัดแบ่ง ใส่หลอดกาแฟเรียงไว้เพื่อขายเดี๋ยวเจอข้อหาผลิตแน่เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวเจอจับข้อหาผลิตดีกว่า
ทีละเม็ดเม็ดเม็ดไว้อ่า
แบ่งโดยการแบ่งบรรจุ
<laughs>
<laughs> โดยการแบ่งบรรจุ
เออ
อย่าร้องจากนะสารวัตรเผือกเตือนแล้วนะเดี๋ยว
อ่า อ่า
จะงัดมาตรานี้ ข้อหาผลิตมาใช้แล้ว
ครับต้องเลิกนะครับต้องเลิกนะครับต้องเลิกกันนะฮะอ่า
ต้องเลิก เพราะว่ามันต้องหาวิธีการทุกอย่างไงถ้าเลิกนะฮะจำหน่ายก็ว่าไปแล้วผลิตก็ว่าไปแล้วนะครับ
ครับ อ่า ครับครับอ่าอ่าอย่างนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่นะฮะฟังเพลงสักเพลงหนึ่งเดี๋ยวค่อยกลับมา
อ๋อได้ครับได้ครับ เดี๋ยว ได้ครับได้ครับ
ครับผม
เราอย่าท้อเราอย่าทุกข์อย่างเหงา นึกถึงเรื่องราวที่ผ่านพ้นมาคนรักเพื่อนเกลอที่เคยเจอหน้า กับวันเวลาของตัวเราเอง ดังเรือน้อยล่องลอยไร้ฝั่ง ความใฝ่ฝัน นั่นยังเลื่อนลอย เป็นมนุษย์ แค่ตัวน้อยๆยังหวังยังคอย รักและกำลังใจ เราอย่าท้อเราอย่าทุกข์ยังเหงานึกถึงเรื่องราวที่ผ่านพ้นมาคนรักเพื่อนเกลอที่เคยเจอหน้ากับวันเวลาของตัวเราเอง ได้สมหวัง ทั้งพลังและพลาด เคยสวมบทบาท ทรมานใจ สร้างฐานะ หวังจะสดใส สรุปสุดท้ายล่มมาลายลง เราอย่าท้อเราอย่าทุกข์อย่างเหงานึกถึงเรื่องราวที่ผ่านพ้นมาคนรักเพื่อนเกลอที่เคยเจอหน้า กับวันเวลาของตัวเราเอง เราอย่าท้อเราอย่าทุกข์อย่างเหงา นึกถึงเรื่องราวที่ผ่านพ้นมาคนรักเพื่อนเกลอที่เคยเจอหน้า กับวันเวลาของตัวเราเอง มาวันนี้ ชีวิตต้องสู้ สิ่งเรียนรู้ คือประสบการณ์ ผ่านชีวิต คิดได้และดี หวังเพียงริบหรี่ ก็ยังมีทางไป เราอย่าท้อเราอย่าทุกข์อย่าเหงาสร้างสรรค์ตัวเราให้มีชีวิตชีวาจุดแสงเทียนใจให้สว่างจ้า ส่องนำพาหนทางสบาย เราอย่าท้อเราอย่าทุกข์อย่าเหงาสร้างสรรค์ตัวเราให้มีชีวิตชีวาจุดแสงเทียนใจให้สว่างจ้า ส่องนำพาหนทางสบายส่องนำพาหนทางสบาย